สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับ Krukoh สอนคณิตพิชิตจำนวนเรื่อง
ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตร
ค่ะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นกิจกรรมพัฒนาความรู้ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ นักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถวัดและบอกความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรได้นะคะ สำหรับหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนจะเห็น มียีราฟแล้วก็มีจระเข้นะคะ ยีราฟสูง สี่ เมตรนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็ได้หามาแล้วว่า สี่ เมตร มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย เซนติเมตร ส่วนจระเข้มีความยาว หนึ่ง เมตร กับอีก แปดสิบ เซนติเมตร จระเข้ยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เอ๊ะ เพื่อนๆเขามีวิธีการคิดอย่างไรกันบ้างคะ เราไปดูกิจกรรมชวนคิดด้านล่างกันเลยค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีคำถาม อยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง รั้วยาว ห้า เมตร ยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราได้รู้กันแล้วว่า หนึ่ง เมตร มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือตัวย่อนะคะ เมตร ตัวย่อก็คือมอม้าจุด เซนติเมตร ตัวย่อก็คือซมจุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นักเรียนจะต้องจำให้ได้ว่า หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมตร เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นรั้วยาว ห้า เมตร คุณครูก็จะกระจาย ห้า เมตร ออกเป็น หนึ่ง เมตร บวกกัน ห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง เมตร ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร หนึ่ง เมตร ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ส่วนต่อไป หนึ่ง เมตร ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ต่อไป หนึ่ง เมตร ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร นะคะ และสุดท้าย หนึ่ง เมตร ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เพราะฉะนั้น โจทย์ถามว่า อ่า รั้ว ห้า เมตร จะเท่ากับกี่เซนติเมตร เขาถามหาหน่วยเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เซนติเมตร คุณครูเขียนตัวย่อ นักเรียนก็จะนำ หนึ่งร้อย มารวมกันนะคะ หนึ่งร้อย ทั้งหมด ห้า ครั้ง รวมกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย เซนติเมตร นั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่ารั้วยาว ห้า เมตร มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย เซนติเมตร นะคะ ค่ะ ไปดูข้อที่สองกันเลย ข้อที่สอง ต้นหูกระจงสูง ห้า เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูงเท่ากับกี่เซนติเมตร โจทย์ให้หน่วยเมตรกับหน่วยเซนติเมตรมา แต่โจทย์ถามหาหน่วยเซนติเมตรอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ห้า เมตร คุณครูก็กระจายออกเป็น หนึ่ง เมตร บวกกัน ห้า ครั้งนะคะ แต่เอ๊ะ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่งเราหามาแล้วใช่ไหมว่าห้าเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ มีค่าเท่ากับห้าร้อยเซนติเมตร ส่วนเจ็ดสิบเซนติเมตรอ่าก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหน่วยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปรวมกันไม่ได้ เจ็ดสิบเซนติเมตร ทีนี้ หน่วยเหมือนกับห้าร้อยเซนติเมตรหรือยังคะ เหมือนกันแล้ว หน่วยเหมือนกันแล้วสามารถบวกกันได้แล้วนะคะ ก็จะได้ ห้าร้อยเซนติเมตรบวกด้วย เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ อ่า เมื่อกี้หนึ่งเมตร บวกกันห้าครั้งนะคะ คือห้าเมตร ห้าเมตรก็มีค่าเท่ากับห้าร้อยเซนติเมตร แล้วเราก็นำห้าร้อยเซนติเมตรไปบวกด้วย เจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นเอง ห้าร้อยเซนติเมตรบวกด้วยเจ็ดสิบเซนติเมตรมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ว่าต้นหูกระจงสูงห้าเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรมีค่าเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เปิดหนังสือเรียนหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ นักเรียนจะเห็น อ่า แม่ช้างกับลูกช้างนะคะ แม่ช้างสูงสามร้อยเซนติเมตร ซึ่งหนึ่งร้อยเซนติเมตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งเมตร ถ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร สองร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับ สองเมตร สามร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับสามเมตร ดังนั้นแม่ช้างสูง สามเมตร นั่นเองนะคะ ต่อไปลูกช้าง ลูกช้างสูงหนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรนะคะ ซึ่ง อ่า หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรกับอีกแปดเซนติเมตรนะคะ อ่า ซึ่งหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเมตร แปดเซนติเมตรมันยังไม่ถึงหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะคงอยู่ไว้เหมือนเดิมนะคะ คือแปดเซนติเมตร ก็จะได้ว่าลูกช้างมีความสูงหนึ่งเมตรกับอีกแปดเซนติเมตรนั่นเอง อ่า บางคนอาจจะยังงงอยู่ เราไปดูกิจกรรมตอบคำถามด้านล่างกันเลยค่ะ มีอยู่สองข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง เสาโรงเลี้ยงช้างสูงห้าร้อยเซนติเมตร เท่ากับกี่เมตร กี่เซนติเมตรนะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า เสาโรงเลี้ยงช้างสูงห้าร้อยเซนติเมตร คุณครูก็จะกระจายหนึ่งร้อยเซนติเมตรออกเป็นห้าครั้งนะคะ ซึ่งหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร อันนี้หนึ่งร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับ หนึ่งเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับหนึ่งเมตร และสุดท้ายหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็เท่ากับหนึ่งเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาดูด้านล่างได้ทั้งหมดกี่เมตรคะอ่านักเรียนลองนับรวมกัน หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตร สี่ เมตร แล้วก็ ห้า เมตรนั่นเอง เราจะได้ว่าเสาโรงเลี้ยงช้างสูง ห้าร้อย เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ ห้า เมตรกับอีก ศูนย์ เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าหน่วยเซนติเมตรมันไม่เหลือเลย ก็จะเป็น ศูนย์ เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้น ศูนย์ เซนติเมตร เราอาจจะไม่เขียนก็ได้ ต่อไปดูข้อสองกันเลยค่ะ ข้อที่สอง ซุงยาว สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับกี่เมตร กี่เซนติเมตร อ่ะ โจทย์ให้หน่วยเซนติเมตรมา แต่โจทย์ถามหาหน่วยเมตร กับหน่วยเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้น สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร คุณครูก็จะมากระจายออกเป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวกกัน สอง ครั้ง ก็ได้ สองร้อย เซนติเมตร แล้วก็บวกกับอีก ยี่สิบ เซนติเมตร ก็เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ หนึ่งร้อย เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร ก็เท่ากับ หนึ่ง เมตร ส่วน ยี่สิบ เซนติเมตร มันยังไม่ถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่าเดิมนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบ เซนติเมตร เท่าเดิม ดังนั้นเราจะได้คำตอบว่ามีค่าเท่ากับกี่เมตรคะ มีค่าเท่ากับ สอง เมตรกับอีก ยี่สิบ เซนติเมตร นี่ หนึ่ง เมตร บวก หนึ่ง เมตร เท่ากับ สอง เมตร ส่วน ยี่สิบ เซนติเมตร หน่วยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะไปรวมกับเพื่อนได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ ก็จะได้ว่าซุงยาว สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ สอง เมตร กับอีก ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งงานส่งได้ สอง ช่องทางคือ Padlet หรือ Google Classroom นะคะ นักเรียนก็เลือกส่งช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจงานนะคะ สวัสดีค่ะ